คุณเคยรู้สึกไหมว่าคนบางคนที่เราเจอ เหมือนเราเคยรู้จักเขามาก่อนทั้งที่เพิ่งเห็นหน้าเขาเป็นครั้งแรก บางคนเดินเข้ามาในชีวิตเราเหมือนโชคชะตาบรรจงวางแผนไว้ล่วงหน้า เขาอาจไม่ใช่คนที่ดีที่สุดในชีวิต แต่เขาเป็นคนที่เหมาะจะมาสอนบางอย่างให้คุณในช่วงเวลาหนึ่งที่คุณต้องเจอ และมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย จักรวาลมีพลังที่ซ่อนอยู่ในความเงียบ มองไม่เห็น แต่รู้สึกได้ พลังนั้นเรียงร้อยเหตุการณ์ คน สถานที่และความรู้สึกให้มาบรรจบกันอย่างแม่นยำราวกับฝีมือจิตรกรวาดภาพ บางครั้งในวันที่คุณอ่อนแอที่สุด คุณกลับเจอใครบางคนที่ยื่นมือเข้ามา พูดเพียงคำเดียว แต่กลับเปลี่ยนความคิดคุณไปทั้งชีวิต เขาอาจเป็นใครก็ได้ เพื่อนเก่า คนแปลกหน้า หรือใครสักคนที่คุณไม่เคยนึกฝันว่าจะได้เจอ แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน คือเมื่อเขาก้าวเข้ามา คุณจะรู้สึกว่านี่มันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญแน่ๆ ลองคิดดูสิ คุณเดินผ่านผู้คนนับร้อยในแต่ละวัน แต่มีเพียงหนึ่งคนที่คุณจำเขาได้ แค่สบตา หัวใจก็สั่น แค่เสียงพูดเหมือนคุ้นเคย ทั้งที่ไม่มีเหตุผลใดอธิบายได้ นั่นแหละคือสัญญาณจากจักรวาล พวกเขาอาจจะมาเพื่อเปลี่ยนคุณ หรือให้คุณเปลี่ยนเขา บางคนเข้ามาเพื่อให้คุณเรียนรู้คุณค่าของการให้อภัย บางคนมาสอนให้คุณรู้จักความเสียใจ และบางคนเข้ามาเพื่อให้คุณรู้ว่า รักแท้ไม่ได้มาจากความ perfect แต่มาจากความเข้าใจ การให้อภัย และการยอมรับกันโดยไม่มีเงื่อนไข คนที่คุณเจอในช่วงเวลาแปลกๆ สถานที่ที่ไม่น่าเจอกันได้ การสื่อสารที่บังเอิญเหลือเกิน หรือแม้แต่ความคิดที่ตรงกันอย่างน่าประหลาดใจ ล้วนไม่ใช่ความบังเอิญ แต่คือแรงดึงดูดที่พลังงานของคุณส่งออกไปและจักรวาลก็ตอบกลับมา คุณอาจกำลังคิดถึงใครบางคนในตอนนี้ ใครสักคนที่เข้ามาในชีวิตแบบไม่ทันตั้งตัว และคุณยังหาคำตอบไม่ได้ว่าเขามาทำไม แต่หัวใจของคุณมันกำลังบอกคุณว่าฟังให้ดี คนคนนี้ไม่ธรรมดา ยังไม่ต้องเชื่อทั้งหมดตอนนี้ก็ได้ แต่ลองเงียบลงสักครู่ หลับตา ฟังเสียงในใจคุณ แล้วคุณจะเริ่มเห็นภาพบางอย่างชัดเจนขึ้น เหมือนประตูบานหนึ่งกำลังเปิดออก แล้วคุณจะรู้ว่า คุณไม่ได้บังเอิญเจอเขาเลยจริงๆ ทุกอย่างถูกวางไว้แล้ว และเมื่อคุณเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คุณจะเริ่มมองย้อนกลับไปในเส้นทางชีวิต แล้วพบว่าทุกการจากลา ทุกกองน้ำตา ทุกบทเรียน ล้วนพาคุณเดินมาสู่จุดที่คุณพร้อมจะเจอเขา คนที่ราวกับเป็นกระจกสะท้อนใจคุณ คนที่ไม่ใช่แค่ผ่านมา แต่เหมือนเคยผูกพันกันมานานแสนนาน มีคำโบราณกล่าวไว้ว่า คนบางคนในชาตินี้ คือคนที่เคยมีสัญญาใจกับคุณจากชาติปางก่อน เขาอาจเคยเป็นคนรัก คู่ชีวิต หรือแม้แต่ศัตรูเก่า แต่ในชาตินี้เขากลับมาในรูปแบบใหม่ เพื่อชำระกรรมที่ติดค้าง หรือเติมเต็มสิ่งที่เคยขาดหาย และนี่แหละที่เขาเรียกว่าเนื้อคู่ แต่เนื้อคู่ไม่ใช่แค่คนที่ทำให้คุณหัวใจเต้นแรง เขาอาจเป็นคนที่ทำให้คุณเจ็บที่สุด เพื่อให้คุณเติบโต เขาอาจไม่ใช่คนที่คุณได้ครอบครอง แต่เขาคือคนที่คุณไม่มีวันลืม และนั่นก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งของการกำหนดจากจักรวาล ชีวิตคือเวทีแห่งการเรียนรู้ และคนที่คุณเจอ ล้วนคือครูในรูปแบบต่างๆ บางคนมาพร้อมกับรอยยิ้ม บางคนมาพร้อมกับน้ำตา แต่ทุกคนมีหน้าที่ บางอย่างในเรื่องราวชีวิตของคุณ บางคนเข้ามาเพื่อปลุกคุณให้ตื่น บางคนเข้ามาเพื่ออยู่เคียงข้าง บางคนเพียงเข้ามาแล้วจากไปอย่างเงียบงัน และคุณต้องยอมรับว่า แม้ความผูกพันบางอย่างจะลึกซึ้งเพียงใด ก็อาจไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป เพราะจักรวาลไม่ได้ให้ทุกคนมาอยู่เพื่อตลอดชีวิต แต่ให้มาเพื่อเปลี่ยนชีวิต จงอย่าถามว่าทำไมเขาถึงมา แต่จงถามตัวเองว่าฉันได้เรียนรู้อะไรจากเขา เพราะเมื่อคุณเริ่มเข้าใจบทเรียน คุณจะเริ่มเห็นแสง ในความมืดที่เคยปิดใจคุณเอาไว้ และวันนั้นคุณจะขอบคุณทุกเรื่องราว ขอบคุณแม้กระทั่งการจากลา ที่ทำให้คุณได้เป็นตัวคุณในวันนี้ อย่าลืมว่า จักรวาลไม่มีความผิดพลาด ไม่มีใครเดินเข้ามาในชีวิตคุณเพียงเพื่อเล่นๆ ทุกคนมีเหตุผล ทุกบทมีความหมาย ทุกความรู้สึกมีพลัง และหากวันนี้คุณได้พบใครบางคน ที่ทำให้คุณหัวใจเต้น น้ำตาไหล หรือเงียบงันไปทั้งคืนโดยไม่รู้สาเหตุ จงรู้ไว้ว่า เขาไม่ได้มาด้วยความบังเอิญ เขาคือสิ่งที่จักรวาลส่งมา เพื่อตอบคำถามบางอย่างที่คุณเคยเฝ้าถามในใจมาตลอดชีวิต และหากคุณยังไม่เข้าใจตอนนี้ ไม่เป็นไรเลย เพราะในสักวันหนึ่ง เมื่อเวลาผ่านไปพอสมควร คุณจะมองย้อนกลับมา และพูดกับตัวเองเบาๆว่า อ๋อ ตอนนั้นเอง วันที่ฉันได้เจอเขา คือวันที่โชคชะตาเริ่มทำงานอย่างสมบูรณ์แบบ และเมื่อคุณเริ่มเข้าใจว่าทุกการพบเจอในชีวิตไม่ใช่ความบังเอิญ หัวใจของคุณจะเปิดกว้างขึ้น คุณจะเริ่มรับรู้ถึงพลังบางอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่รอบตัว พลังที่เงียบงันแต่ไม่เคยหยุดทำงาน พลังที่พาคนบางคนเข้ามาในชีวิตคุณในเวลาที่คุณต้องการมากที่สุด แม้คุณจะไม่รู้ตัวก็ตาม คุณอาจเคยตั้งคำถามว่าทำไมต้องเจอเขาในช่วงเวลานั้น ทำไมเขาเข้ามาทำให้หัวใจวุ่นวาย แล้วก็หายไปเหมือนไม่เคยมีอยู่จริง แต่เมื่อคุณมองลึกลงไปอีกนิด คุณจะเห็นว่าเขาเข้ามาเพื่อปลุกบางอย่างในตัวคุณให้ตื่นขึ้น เขาอาจเข้ามาเพื่อดึงคุณออกจากความมืด เข้ามาเพื่อให้คุณเห็นตัวตนที่แท้จริงของคุณเอง ไม่ใช่ผ่านคำพูดของเขา แต่ผ่านความรู้สึกที่คุณมีในตอนที่อยู่กับเขา เขาทำให้คุณรู้ว่าคุณสามารถรักได้มากขนาดนี้ เจ็บได้ลึกขนาดนี้ และกล้าจะเปลี่ยนแปลงได้มากขนาดนี้ และนั่นแหละคือเหตุผลที่เขาถูกเลือกมา คุณรู้ไหมว่าจักรวาลไม่เคยให้คนผิดเข้ามาในชีวิตคุณแต่คุณอาจยังไม่เข้าใจบทบาทของเขาในตอนนั้นคนบางคนอาจจะดูเหมือนไม่ใช่รักแท้แต่เขาคือรักครั้งสำคัญที่จะหล่อหลอมให้คุณพร้อมสำหรับรักแท้ที่กำลังจะมา และบางคนแม้จะไม่ได้อยู่เคียงข้างกันจนถึงวันสุดท้ายแต่เขาจะอยู่ในความทรงจำของคุณไปตลอดชีวิตเขาจะกลายเป็นผู้ปลุกพลังในใจคุณผู้ที่ทำให้คุณเริ่มหันมารักตัวเองเริ่มฟังเสียงของหัวใจตัวเองเริ่มเข้าใจว่าความรักไม่ใช่การครอบครองแต่คือการยอมให้กันเติบโตแม้จะต้องอยู่ไกลกัน อย่าโทษโชคชะตาอย่าตัดสินว่าเป็นกรรมเก่าอย่าบอกตัวเองว่าเป็นคนโชคร้ายเพราะทุกเรื่องราวทุกน้ำตาและทุกความรู้สึกมันไม่เสียเปล่าเลยจักรวาลไม่ได้พาคุณผ่านสิ่งเหล่านั้นเพื่อทำร้ายคุณแต่เพื่อให้คุณพร้อมสำหรับสิ่งที่ดีกว่านั้นที่รออยู่ข้างหน้า และใช่บางทีเขาอาจจะกลับมาอีกครั้งในวันที่คุณทั้งคู่พร้อมกว่าเดิมหรืออาจไม่เลยเพราะหน้าที่ของเขาเสร็จสมบูรณ์แล้วเหลือเพียงคุณที่ต้องเดินต่อด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ดังนั้นอย่าถามว่าเมื่อไหร่จะได้เจอคนที่ใช่แต่จงถามว่าฉันกำลังเป็นคนที่ใช่สำหรับใครสักคนหรือยังเพราะเมื่อคุณส่องงอแสงในแบบของตัวเองคนที่มองเห็นคุณจากหัวใจจะถูกดึงดูดเข้ามาเองโดยไม่ต้องวิ่งตามไม่ต้องไขว่คว้าเพราะเขาจะมาในเวลาที่ถูกต้องด้วยความรู้สึกที่แท้จริง และคุณจะรู้ได้ทันทีว่า นี่แหละคือคนที่จักรวาลตั้งใจให้ฉันเจอและเมื่อคุณเข้าใจถึงความลึกซึ้งของโชคชะตาคุณจะเริ่มรู้สึกถึงกระแสพลังบางอย่างที่อยู่เงียบๆในแต่ละวันบางครั้งมันมาในรูปของความคิดถึงที่ไม่รู้ที่มาบางครั้งมาในรูปของฝันแปลกๆที่เหมือนมีความหมายหรืออาจเป็นบทเพลงหนึ่งที่คุณได้ยินโดยบังเอิญแต่กลับทำให้คุณน้ำตาซึม นั่นแหละจักรวาลกำลังพูดกับคุณ จักรวาลกำลังบอกคุณว่าเขาไม่เคยหายไปไหนเขาอาจไม่อยู่ตรงหน้าแต่เขายังอยู่ในพลังงานรอบตัวคุณอยู่ในบทเรียนที่คุณยังคงใช้ชีวิตผ่านมันทุกวันอยู่ในความเงียบที่ลึกเกินจะอธิบาย และไม่ใช่แค่คุณคนเดียวที่รู้สึกแบบนี้อีกฝ่าย ก็รู้สึกเหมือนกันแม้เขาจะไม่พูดแม้เขาจะพยายามใช้ชีวิตต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ลึกลงไปในใจเขามีบางอย่างที่เชื่อมถึงคุณอยู่เสมอ นั่นเพราะสายใยที่แท้จริงไม่ใช่แค่คำพูดหรือการกระทำแต่มันคือพลังงานที่เชื่อมถึงกันโดยไม่ต้องอธิบายพลังงานที่แม้จะอยู่ห่างกันคนละซีกโลกก็ยังสามารถสัมผัสถึงกันได้ในยามที่เงียบที่สุด บางทีคุณอาจเคยเดินสวนกับเขาในอดีตชาติเคยสบตากันในวันที่ยังไม่รู้จักเคยยิ้มให้กันในช่วงเวลาสั้นๆของความฝันและทั้งหมดนั้นคือการเตรียมพร้อมเพื่อให้ในชาตินี้คุณได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง แต่การเจอเขาในชาตินี้ไม่ได้แปลว่าจะต้องได้ครอบครองกันเสมอไปบางครั้งเป็นเพียงแค่การพบเพื่อสอนการรักเพื่อเรียนรู้การจากเพื่อเติบโตและทั้งหมดนั้นคือภารกิจศักดิ์สิทธิ์ของจิตวิญญาณ คุณคือวิญญาณโบราณที่เลือกมาเกิดในช่วงเวลานี้ด้วยเหตุผลบางอย่าง และการที่คุณได้พบเขา ได้รักเขา หรือแม้แต่เสียเขาไปมันคือส่วนหนึ่งของพันธกิจแห่งชีวิต พันธกิจที่ลึกซึ้งเกินกว่าจะเข้าใจด้วยเหตุผลของโลกมนุษย์ จึงไม่แปลก ถ้าคุณจะยังรู้สึกถึงเขาแม้ไม่มีตัวตนอยู่ ไม่แปลก ถ้าคุณจะยังฝันถึงเขาในวันที่ไม่ได้พูดกันแล้ว เพราะบางคนผูกพันกันด้วยสัญญาแห่งดวงดาว ที่แม้กาลเวลาจะหมุนเวียนไปแค่ไหน ความรู้สึกนั้นก็จะยังคงอยู่ และในทุกค่ำคืน ที่คุณแหงนมองฟ้าและสงสัยว่า เขาคิดถึงฉันบ้างไหม อย่าลืมว่าเขาเองก็อาจมองฟ้าดวงเดียวกัน และเงียบอยู่กับความคิดเดียวกันนั้น เขาไม่ได้หลงทาง เขาแค่กำลังเดินบนเส้นทางของเขาเอง และเมื่อถึงเวลา เมื่อทุกอย่างพร้อม เมื่อใจคุณนิ่งพอ เมื่อบทเรียนในตัวคุณและเขาบรรลุครบถ้วน จักรวาลจะจัดให้คุณสองคนเจอกันอีกครั้ง ไม่ช้าก็เร็ว ไม่ใกล้ก็ไกล แต่จะเป็นเวลาที่ใช่ที่สุด และในระหว่างที่คุณกำลังรอ ระหว่างที่หัวใจยังรู้สึกบางสิ่งบางอย่างที่ไม่มีใครเข้าใจ อย่าเพิ่งหมดศรัทธา อย่าเพิ่งปิดประตูของหัวใจ เพราะช่วงเวลานี้เองคือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด เป็นช่วงที่จักรวาลกำลังหล่อหลอมคุณ ให้กลายเป็นคนที่แข็งแกร่ง อ่อนโยน และเข้าใจชีวิตลึกซึ้งยิ่งขึ้น คุณอาจไม่รู้ตัว แต่ทุกน้ำตาที่คุณเคยหลั่ง ทุกคำถามที่คุณเคยถามตัวเองซ้ำๆยามดึก ทุกการคิดถึงที่ไม่เคยหายไปกำลังเปลี่ยนคุณอยู่ทีละนิด เปลี่ยนคุณให้กลายเป็นผู้ที่พร้อมจะรักอย่างแท้จริง ไม่ใช่รักเพราะเหงา ไม่ใช่รักเพราะกลัวจะอยู่คนเดียว แต่เป็นรักที่เกิดจากการยอมรับและเข้าใจ และเมื่อคุณพร้อม เมื่อพลังงานของคุณสั่นสะเทือนในคลื่นเดียวกับเขา จักรวาลจะทำงานอย่างเงียบงัน ค่อยๆขยับทุกสิ่ง ขยับเวลา ขยับสถานที่ ขยับเหตุการณ์ จนในที่สุดคุณจะได้พบกันอีกครั้ง บางทีคุณอาจจะพบเขาในวันที่ไม่คาดคิด ในสถานที่ที่ไม่เคยคิดว่าจะเจอ บางทีเขาอาจจะเดินเข้ามาด้วยรอยยิ้มที่คุ้นตา ด้วยน้ำเสียงที่คุณยังจำได้แม่น หรือบางทีเขาอาจจะเปลี่ยนไป เติบโตขึ้น ลึกซึ้งขึ้น เหมือนกับที่คุณเปลี่ยนไปแล้วเช่นกัน และเมื่อสายตาคุณทั้งคู่สบกันอีกครั้ง ไม่มีคำพูดใดจำเป็น ไม่มีคำอธิบายใดต้องเอ่ย เพราะหัวใจจะรู้ว่าเขาคือคนเดิมคนนั้น คนที่คุณเคยรอ คนที่คุณเคยรัก และคนที่จักรวาลเคยส่งมาให้แล้วครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้มันจะต่างออกไป ต่างจากครั้งก่อนที่ยังไม่เข้าใจ ต่างจากตอนนั้นที่ยังไม่พร้อม คราวนี้คุณจะรักโดยไม่ต้องคาดหวัง จะให้โดยไม่ต้องร้องขอ จะอยู่เคียงข้างกันด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ความกลัวว่าจะเสียไป คุณจะรู้ว่าความรักที่แท้จริงไม่ใช่การได้ครอบครอง แต่คือการได้อยู่ในจังหวะเดียวกัน แม้ไม่ต้องจับมือ แม้ไม่ต้องพูดทุกวัน แต่ยังรู้สึกถึงกันได้เสมอ เพราะคนที่ถูกกำหนดมาให้พบกัน ต่อให้ผ่านเวลายาวนานแค่ไหน ต่อให้พลัดพรากไปกี่ครั้ง ต่อให้เคยมีใครเข้ามาแทรกกลาง ถ้าเขาคือคำตอบที่แท้จริงของหัวใจ จักรวาลจะไม่ยอมให้คุณสองคนหลุดจากกัน ในที่สุดเส้นทางจะบรรจบ และคุณจะเข้าใจว่าที่ผ่านมาไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยแม้แต่นิดเดียว ทุกช่วงเวลาที่คุณคิดถึงเขา ทุกความฝันที่คุณเคยเห็น ทุกคำภาวนาที่คุณเคยส่งออกไปล้วนกลายเป็นสะพานที่พาคุณกลับมาเจอกัน ในวันนั้นไม่มีใครต้องถามว่า ใช่หรือเปล่า เพราะทุกความรู้สึกในหัวใจจะบอกคุณอย่างชัดเจน เขาคือคนที่จักรวาลตั้งใจให้คุณเจอ ตั้งแต่วันแรกที่คุณลืมตาดูโลก